ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา
ขาเขีย
มา มา มาหยอดน้ำกรดนะคะ นี่ มาเสริมผสม ผสมน้ำกรดก่อนนะคะ ผสมน้ำกรดไว้หยอดยางค่ะ โอ้วันนี้บรรยากาศลมเย็นดีมากเลย กลัวฝนจะมาอีกตอนบ่ายนะ รีบหยอด
แต่ทิ้ง
น่าจะเที่ยงบ่
แต่เที่ยงวัน
เมื่อวานนี้ตอนเที่ยงนะ
ตกถึงบ่ายโมง สามนาฬิกา
มาดู เมื่อคืนนี้เราไต่กบไต่เขียดกันที่ไหน เราส่อง เราเราส่องเขียดที่ไหน นี่ นี่นะ อันนี้คือ เมื่อวานนี้ฝนตกนะ น้ำขังเลย ถ้าตกลงมาอีกน่า ตอนเย็นน่าจะมีกบนะตรงนี้ อยู่ที่นาเนี่ย น่าจะมีกบ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราเก็บไอเก็บเขียดน้อยตรงไหนเมื่อคืนนี้ นี่เห็นไหม เห็นภูเขาไหม วิวสวยมากเลยนะยังไม่ได้ทำลายวัชพืชเลย เต็มเลย ต้นยาง สงสัยจะรอปุ๋ยแล้วนี่ นี่ มาถึงแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เรามาเก็บเขียดกันตรงนี้เมื่อคืนนี้ นี่ เก็บเขียดข้าค่ำ เขียดข้าค่ำโค้มกันเมื่อคืนนี่ เก็บเทือละสองตัวสองตัวได้ไว้ไว้ นี่ทำภูผาแอกนะคะมันมันก็สวยแล้ว ได้ได้น้ำฝน ฝนตก ฝนตก อันนี้กล้วยหอมทองนะ กล้วยหอมทองปลูกปลายปีกายนี่เอง ปลูกปลายปีที่แล้ว นี่สวนยาง สวนยาง สวนยาง โอ้ย สีของเครือล่ะ เดี๋ยวถ้าฝนตกซ้ำลงมาอีกนะตอนเย็นเรามาหากบใต้ไอ้ส่องกบกันตรงนี้นะตอนเย็น นี่ เดี๋ยวจะ ให้เพื่อนๆดูเวลา เวลาส่องกบเป็นยังไง เห็นวันนี้ป้าแตนบอกว่าต้องไปซื้อ แบตเตอรี่มา เดี๋ยวตอนเย็นจะไป ส่องกบแล้ว นี่ ปะหยอดน้ำกรดเถอะ เดี๋ยวฝนตก
แบตเตอรี่ คือไฟฉาย
เขาเรียกไฟฉายเหรอ
ครับ
ไฟฉายคาดหัวนะวันนี้ป้าแตน บอกว่าจะไปซื้อ นี่น้ำกรดอันนี้คือหยอดแล้วนะ ป่ะเดี๋ยวหยอดให้ เดี๋ยวหยอดให้ดู เดี๋ยวก็จะ หยอด ไปไปหยอดน้ำกรดกัน
ไปครับไปหยอดน้ำกรดกัน ต่อยเดินนำไปแล้วครับ ไปเลยครับ ดูวิวภูผาแอก ตั้งนี้ก่อน
ตามมาดูเลย คนๆด้วยนะ คน ให้มันเป็นวุ้นแบบนี้นะ
เดี๋ยวก่อนไหม
เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้ดีกว่า คน
จะเป็นวุ้นครับ
วุ้นแบบนี้
เป็นวุ้นแล้วก็พอ พอแล้วไปต้นใหม่ นี่ครับ แล้วก้อนเดิมก็เก็บใส่
เก็บใส่แบบนี้นะคะ
ไม่เอา ลงเลย นี่
ลวดมันอ่อนแล้ว ใช้ไม้ค้ำไว้ ส่วนยางนักเสริมตัด มันจะสะอาดนิดนึง ตัดได้ครึ่งนึงนะอีกครึ่งนึงยังไม่ตัดเลย
ยังรกอยู่เลยอีกครึ่งหนึ่ง
เราก็ไม่ขึ้นเนาะลวด
มันเนื้อมันเนื้อแห้ง ยางมันเนื้อ
นี่นะคะ
คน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 เป็นวุ้นแล้วก็เดินต่อ
เดินไปเรื่อยๆข้างสวนนะคะ
เดินไปต้นใหม่ เดินไปเรื่อย
แต่วันนี้ให้นะเสริมถ่ายคลิปให้ดูก่อน ให้นะเสริมถ่ายคลิปให้ดูนิดนึง
คนมันจะเป็นวุ้น
ถ้ามันถ้ามันยัง ไหลอยู่น้ำยางยังไหลอยู่แล้วก็เอาใส่แบบนี้เอา
เอาอันใหม่ขึ้นไปลอง เอาอันใหม่ขึ้นไปลองนี้ก็
ถ้วยใหม่ขึ้นไปลอง นี่
วุ้นแล้วก็เอาใส่เก็บใส่เหมือนเดิมครับ นี่ครับ
พอเราจะกรีดแล้วก็ควักออกนะ
ไปน้ำนี้บ่ ให้เดินตามอยู่บ่พอแล้วบ่
ไปจบที่ปะบี ถอนต้นกล้ามันก็ได้เดินไปก่อนก็ได้ ไหน พอดีสุดเลย มา ตามมานะคะ
ไปเรื่อยๆ
วันนี้ให้ดูหยอดน้ำกรดนะเดี๋ยววันเดี๋ยววันหน้าจะให้กรีดยาง เดี๋ยวจะกรีดยางให้ดู
ครับ ยังไม่เต็ม นี่เต็มแล้ว ดูครับน้าต่ายทำไง ดูครับเอเอาก้อนเก่าขึ้นใส่เอาลงมาไว้
ลวดมัน
รถมันอ่อนแล้วครับ
คือมันอ่อนแล้วนะคะ
ต้องเอา อันใหม่ขึ้นไปลองอีกเพราะ ยางยังหยดอยู่เลย นี่ สวนยางก็เริ่มรกอีกแล้วมาที่ตรงนี้ ตัดได้ครึ่งเดียวครับวันนั้น เดี๋ยววัน น่าจะมาตัดใหม่ วันนี้จะได้ตัดไหม
ไม่ได้ตัดวันนี้เดี๋ยวจะไปธุระอยู่
วันนี้ไม่ได้ตัดนะครับ
เดี๋ยวตามไปดูนะว่าไปธุระที่ไหนวันนี้
วันนี้จะไปธุระตายจะไปธุระ บอกงี้ ดูครับ นี่ สุดแถวแล้วครับ
นี่สำหรับคลิปหยอดน้ำกรดก็ จบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ